สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม
<chuckles>
Roblox แบบ
พูดมันชัดๆหน่อยสิลูก
เว็บ
เอ้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
อ้าว ครับ
วันนี้ผมอยู่ใน map
แบบอะไรครับ
สไลด์บ้านนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้คุณต้อง <coughs>
<chuckles> อ่า jump scare ผมทำไม
แซบอีหลี
เฮ้ย <chuckles> เอาพาผมไปบ้านแมคโดนัลด์หน่อยครับผมอยากเข้า ทำไมครับ
คุณต้องไป
ไม่รอเลย ไปไหนอะ
ที่4 wins 4 win ผมได้5 win ตรงนู้นคือ4 win 2 win ไม่ใช่ นั่นคือ4 wins
อึ๊บ
นี่คือแมคโดนัลล์
เย่ผมขอไปด้วยคน
คุณต้องชนะ4ครั้งก่อน
ครับ
คุณกี่ครั้งครับ
ผมชนะ2มั้งครับ
โอเค
อ่าฮะ ผมอยากเข้าผมอยากเข้า
สปอร์เลย
เข้าเลยนะครับประตู ประตูอยู่ไหนขอเข้าไปด้วยคน
นั่งเลยรีบนั่งก่อนที่มันจะย้าย
นั่ง
สร้าง
ไหลไหลไหล
มันไหลมัน รีบรีบรีบเร็วเดี๋ยวมันสไลด์ก่อน นั่ง โอเคดูข้างนอกก่อน ถ้าเกิดดูข้างนอกเราจะรู้ได้ว่าชิ้นส่วนไหนพังแล้ว
ครับ
เอ้ยไม่ต้องซูมเข้าใกล้ คือสร้างมาป้ายพังแล้ว
ครับ
คือมันบักมั้ง ดุง
บ้านติด
ดุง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 
จราจรติดขัด
ดุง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  ดูดูดุง ดูดูดุงดุงดุงดูดู
ลงสิครับลงไม่เห็นไปเลย
เอ้า เดี๋ยวก่อนไม่เป็นอย่างนี้ผมหลุดได้ไง
<chuckles> ไม่รู้ครับ แล้วบ้านก็ไม่ยอมไปด้วยครับ
คือผมหลุดแมปเลย
เดี๋ยวคุณเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมไปก่อน อ้ายตื่นเต้นโอ้โห โอ้ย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  อ้าจะรอดไหมเนี่ยเอ้า <laughs> โธ่ เหลือแต่เก้าอี้อย่างนี้ไม่น่าจะรอดนะครับเนี่ย อ้า
บูสลอย
เอื้อ
ทำการลอยคุณจะรอดไหม
อึ๊บอึ๊บไม่น่ารอดครับอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ
คุณย้อนกลับมาใหม่
ย้อนได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ผมทำเอง
อะไรของคนเนี่ย
<laughs>
ตายพอดี
สลบ
เลือดก็จะหมด
งั้นผมแค่ทำให้คุณฮิวอ่ะ
ตื่นกันตื่นกันโอ้ยโอ้ยเลือดยังไม่หมดไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วยเขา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 ไปด้วย
<laughs>
เขาไปด้วยครับเขาไปด้วยครับ
สไลด์เฮาส์
เขาไปด้วยครับเขาไปด้วยครับเขาไปด้วยครับ
L O L U L L O
โอ้ย โอ้ย อุ๊ฟ <laughs> ไม่รอด
อะ ลองใช้เก้าอี้มั่ง
เป็นยังไงครับ
เก้าอี้ อี ให้ นั่งก่อนแล้วก็รอมันบูสต์แล้วค่อยกระโดด นะครับ
ติดบ้านแล้ว แซงแซงเอ้า <laughs>
นอนเลย เราต้องไปแบบนอนนอน
เอื้อ
แล้วก็บูส
บูส
ลอยขึ้นไปอย่างช้าๆ
<laughs> จะได้ผลเหรอครับ ตายเลือดหมด
มันลอย คุณยังย้อนกลับมาได้
<laughs> เลือดไม่ขึ้นเลย
บ้านร้อนร้อนที่ไฟไหม้คุณอยากเข้าไปไหม
ไปบ้านร้อนไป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 อึ๊บอึ๊บอ่า โอ้ยผมจะโดนย่างไปเนี่ย
มันไม่ทำให้เลือดล้นอะ คือดูเหมือนพ่อร้อนไหม
ร้อน ร้อนมาก
<laughs> เพื่อนหน้าอะไร
<laughs> เอื้อเอื้อ เพื่อ
แล้วก็ไหลลื่นด้วยตัวคุณ น่าจะผ่านนะ
สุดยอดครับเฮ้ยเก่งมาก
ต้องลอยแบบ
ทำได้ไงเนี่ย โอ้ควบคุมได้ด้วยเหรอครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมขอบคุณมากลูกสุดยอด พอได้เลยอ่ะโอ้โอ้ ขอบคุณครับคุณลูก
ปีนี้เลย
เก่งมากเลยลูก เย่ โอ้โหติดอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งรับของรางวัลก่อน แต่งหน้าก่อนเอาหน้าสีอะไรดี เอ๊บหน้าแดง ผมตัวแดงนะครับ เอาหน้าแดง เอาหน้าแดงทำไมหน้า
คุณอยากเป็นสีเหลืองไหม
สีเหลืองก็ได้อะ
จะได้อารมณ์ดี เหมือนอีโมจิ
โอเคเท่มากขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเอาสปริงไง
สปริง
อ่ะ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
นี่คืออะไรเนี่ย
นี่คือสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
<laughs>
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ผมลอยได้ไงเนี่ย
สไปเดอร์แมน
เกิดใหม่ เย้ คุณอยู่ไหนเนี่ย
คือคุณ ต้องใช้สปริงนี้เพื่อผ่านตัวเร็วขึ้นนะ ผ่านอันได้เร็วขึ้นเพราะว่าใช้สปริงนี้ ถ้าเกิดใช้สปริงกระโดดเนี่ย
ผมเข้าบ้านด้วย
ไม่ ผมจะให้คุณ
ฮะ
ลอยไปอย่างนี้
โอ้ย
แล้วก็ใช้สปริง แล้วก็ เล็กดาว
คุณเอาเคล็ดลับมาจากไหนครับเนี่ย
ผมหาการผ่านเร็วๆแบบโกงๆ
ไม่ได้โกงหรอกเรียกเคล็ดลับ แอะ <laughs> ตายซะงั้น เอ้ย คุณอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เอาบ้านไหนต่อดีครับ
บ้านใหม่ครับ ตามผมมา
โอ้ผมอยากเข้าบ้านไหมครับ อยู่ไหนครับ ฮะ ชนะกี่ครั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ้านใหม่ครับ ชนะ2 ครั้ง บ้านใหม่ครับ ชนะ2 ครั้ง 2 ครั้งครับ2 ครั้งครับ
ไปด้วยไปด้วย จุ๊บจุ๊บ ไปด้วยไปด้วยโอ้ยลื่นลื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไม่ทัน
เดี๋ยว บ้านใหม่ครับ ต้องรอ
เอา
สปอน
หนังสือหลุดแหละหนังสือหลุด หนังสือใครร่วง
ไม่รู้ น่าจะหยิบได้หรือเปล่า
เสียงสปริงตลกมาก <laughs>
ผมจะขี่หลังคุณ ด้วยไปเร็วว่ากับคุณนะ
สีแดงมีไว้ทำอะไรครับ
สปริงสีแดงเอาไว้ วิ่งเร็ว
แล้วสีฟ้าล่ะครับ
สีฟ้าคือกระโดด จะสปอนแล้ว
ใครเลย ใครเนี่ย
สปอน
ไปด้วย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 ครับ ไปด้วยครับพาผมเข้าพิธี อึ๊บ
เดี๋ยว
โอเค โอ้โหตื่นเต้น
เพื่อนบอกว่าเย่ เพื่อนบอกว่าเย่
หวังว่าคงจะแข็งแกร่งนะครับ
คือมันทำมาจากไม้
อืม หลุดแล้ว
คือมันเป็นบล็อกอะ
โอ้ย เป็นชิ้นๆเลย เอา ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวหนูบังคับเอง
ได้อยู่บังคับได้ด้วยเหรอ
หนูบังคับเองด้วยการเลื่อนนิ้ว
อ๋อ ได้อยู่ครับได้อยู่
มันบังคับได้
ได้อยู่ได้อยู่ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่า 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 อ้าว เข้าบ้านใคร <laughs> เข้าบ้านไปเฉยเลย ดีเหมือนกันนะเนี่ย เกิดปุ๊บเจอบ้านพอดีแต่บ้านไม่ยอมไป
ผมอยากให้คุณรอดต่อก็เลยไป teleport มาตรงนี้
ขอบคุณครับ
เอ้ยบ้าน
ไหนอะ
สปอน มาแล้ว
ไปด้วยไปด้วย อันนี้มันไม่เคยทนทานเลยนะเนี่ย
คือต้องฟลชชิ่งใช้บ้านนี้แล้วมันทนทานมากไปได้
อ่ะลองดูลองดู
แต่ว่า ต้องไม่ต้อง คือต้องฟลชชิ่งเอานี้ผ่านได้เพราะว่าตังฟลชชิ่งเนี่ยควบคุม บ้าน
อืม
นี้ คือมันคือบ้านห้านคือบ้านนี้คือ Easter egg เก่าของ Roblox นั่นก็คือบ้าน Roblox ในปี 2006
ครับแล้วใครแล้วนะมีเบคอนมาด้วย โอ้โหใครเพื่อนเต็มเลย
พอซูมออกก่อนได้ไหม
ได้
เดี๋
มีคนมานั่งกับเราเต็มเลย
ยวไม่ค่อยตื่นเต้น บ้านหลังนี้
จะลงแล้ว
แล้วพ่อห้ามบังคับเองนะ
ครับ
เดี๋ยวมันร่วงเอง
อ้าวสูงมาก ไปเลย ไปเลย เอา พื้นหลุดก่อนเลยครับโอ้ โอ้ อึ๊บ เออ
คือเรื่องในบ้านเนี่ยมันยังอยู่
อ๋อ ฮึบ
แต่ว่า ถ้าเห็นพื้นมันหายไปเลยเพราะว่า กล้องเนี่ยมันทำให้ทุก อย่างล่องหนในบ้านได้
อืม
มันก็เลยชนะได้ เดี๋ยว จะทำได้ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย ว้ายอย่าเพิ่งตก
เพื่อนแย่งกันควบคุมอ่ะ
ว้ายเอาผมตกแล้วสิ ตาย อืม
ตาย ตาย
ตายอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตาย ตาย
<laughs> ตายที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้
ย
ไม่รู้
ไปสวรรค์ไม่เห็นอะไรเลย อ้า ฮะอะไรเนี่ย
นี่คือตัวคุณที่ยืด
ทำไมผมเยอะ ผมไปในหลุมดำเหรอ
<laughs>
เอาไม่ออกมาเลยทีนี้ First person สิ ผมยังไม่ตายเลย ทำไมไม่ตาย <laughs> ไม่ยอมตาย รอจะเป็นไง เอ้ยรอดไหมรอดไหมเออมันจะรอดไหมเนี่ย โอ้ โอ้ลื่นดีลื่นดี อย่ากระเด็นนะ จะชนะแล้ว โอ้ ว้าวเอ๊ะ ชนะแล้วเหรอครับ เย้โอ้โห
ก็ชนะได้4 ครั้ง
เย้ขอบคุณครับลูก ชนะแล้ว
ใช้แต่เก้าอี้อะ เก้าอี้ทนทานไหม
ผมกระเด็นมาจากบ้าน มาพร้อมกับเก้าอี้ละมั้ง
ว่าหนูมาพร้อมกับเก้าอี้
อ่ะ
ที่ตอนแรกอยู่แล้ว
โอเค เอาหลังไหนดี บ้านผู้ชนะ บ้านผู้ชนะ สี่ครั้งเหรอ สี่ครั้งมีอะไรเล่นบ้าง อ่ะลองอันนี้ดู โอ้หลังใหญ่แฮะ เอ้ยเอ้ยเข้าได้เข้าได้เออ มีกี่ชั้นเนี่ยสามชั้นเลยนะ ไหลแล้วเอา แล้วกัน อืมไม่แข็งแรงเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระเด็นอ้า ไม่รอด
โอ้ผ่านไปไกลกว่าชนะ
ผมมารถครับ
ที่พ่อได้
ผมมารถแล้ว
แต่ว่าตัวหนูชนะเกินจุดชนะปกติ overshot คืออะไรครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ overshot over มันก็แปลว่าเหนือกว่า
overshot winner คืออะไรครับ
ก็น่าจะเป็นเหนือกว่าผู้ชนะที่เหนือกว่าอะไรเงี้ยมั้ง
คนชนะที่ไป อีกเกินกว่าใช่ไหม
ครับ หนูกระเด็นลอยไปไกลกว่าอีกเหรอ
ใช่ครับ
สุดยอด
ก็เลยเจอจุดชนะ อีกอันหนึ่ง
Overshot มันแปลว่าจุดหมายอะไรเงี้ย เอ้าชนะอีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอด โอ้ย
ชนะ5 ครั้งเหมือนหนูแล้ว
มารถก็ดี
แต่ว่าผมชนะ6 ครั้ง
ได้รางวัลอะไรบ้างอะ ปึ๊บ ผมลองนั่งรถอีกรอบนะครับ เผื่อโชคดี แล้วใครจะติดรถมาด้วยล่ะเนี่ย อ้าว มานั่งรถเราเฉย ไปแล้ว ไปแล้ว มีคนมาเพิ่ม <laughs> มีคนมานั่งกับเราเต็มเลย 3 คน อ่ะ ลองดูสิ นี่นั่งรถไปเลย โอ้โห อัดเสียว ลงทางด่วนไปเลย เอารถพัง
หนูใช้ห้องน้ำในการ พังอ่ะพังห้องน้ำ
ครับ
หนูใช้ห้องน้ำ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าเพิ่งลง อ้าว ไม่รอด หอย ขึ้นไปไหนสิ <laughs> หนึ่ง อ่ะ
ลองใช้บ้าน2 ชั้นสิมันจะผ่านไหม
ลองดูครับ
สนน้ำอีโน สนอีโน เอา ใครนั่งกับพ่อ
ไม่รู้ แขกรับเชิญ
แล้วก็คนไทยที่มาเล่น Roblox อีกคนหนึ่ง คนไทยหรือคนต่างชาติก็ไม่รู้ เลสซี่สลีปเปอร์
ไหลช้าจริง
มันไหลช้าเพราะมันหนักอะเพื่อน
โอ้ มีโซนิกด้วยเหรอเนี่ย
โซนิกไหน
นี่ไง โซนิกกล้ามใหญ่ มาจากไงเนี่ย
จะไปมาเป็นอย่างนี้
เท่มาก
เดินมาเป็นอย่างนี้
ไปกับโซนิก
อันนี้คือบ้านโซนิก
เฮ้อ
เจ็บหูไหมชนก้อนหินแน่โซนิก <laughs> บ้านอะไรกันก็ไม่รู้ โดยเป็นโซนิก โซนิกไหลไป
เออเฮ้อ
แล้วใครคือบ้านเราเร็วกว่าโซนิกเพราะว่าบ้านเราเล็กกว่าโซนิก
มาแล้วหนักกว่า โซนิกกระจายไปแล้ว
เอา <laughs> เจ็บขนไหม
อย่าลนอย่าลนโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมกระโดดหนี ผมกระโดดหนีมาแล้ว ว้ายยังรอดอยู่ ฮ่าฮ่า
เพราะผมยังรอดอยู่แต่ว่ามันย้อนกลับไปที่เดิมอะ
เออ เฮ
ค้ือหนูยังรอดอยู่แต่ว่าย้อนกลับไปที่เดิม
ย โอ้ ไอ้โอ้ย จะเลือดลดแล้วอย่าเพิ่ง
คือจริงๆผมรอดอยู่แต่ว่ากลับไปที่เดิมอะ
โอเค อย่าเพิ่งกระเด็น
ลื่นไหลไปกับพื้นแล้วกัน
จะรอดไม่รอด จะรอดไม่รอด อ้าว ตื่นเต้น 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 ปล่อย ปล่อย เอื้อ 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 โอ้ เหมือนจะชนะนะครับ
เพราะชนะ6 ครั้งชนะเท่าหนูเลย
ขอบคุณมากครับ อ้าว
รอแป๊บได้ไหม
ขอบคุณมากครับ
รอแป๊บได้ไหมผมอยากชนะต่อ
รอครับ อ่าฮะ
ผมก็มาด้วยการใช้สปริงลอย เข้ามา
นี่ใครเนี่ยคุณเบคอน อ่าฮะ วิ่งกลับไปทางเดิมไหม
ไม่ได้ มันไหลไปตามทาง มันลื่นไปตามทาง
อะไรลอยมา